พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ ไม่มีจิตใดๆ ที่ไม่มีประโยชน์มากกว่าจิตที่ยังไม่ได้ฝึก อันนี้จริง จิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมไม่มีประโยชน์ มากกว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ถ้าจิตไม่ได้ฝึกนึกอะไรก็ไม่ออก ทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้แหละสิ่งที่เราก็ควรทำก็คือการฝึกจิตของตัวเองให้อยู่กับอารมณ์กุศล เช่นอารมณ์กรรมฐานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันทุกๆวัน นี่คือการสะสม ที่ถูกต้องและควรทำ เราควรเลือกทำในสิ่งที่ยาก ให้มากกว่าสิ่งที่ง่าย การฝึกจิต มันไม่ใช่สิ่งที่ง่าย และก็ไม่ใช่สิ่งที่ยาก แต่การที่จะฝึกให้จิตมีประโยชน์ เราควรสะสมทีละนิด และประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้าอย่างเป็นระบบ